สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้อยู่กับ Game Ni no Kuni นะครับ วันนี้จะมารีวิว ไอ ดี ของตัวเองนะ ไอ ดี นี้จะเติมเพียงแค่ Black Dia นะครับ ตอนนี้พลังต่อสู้ก็อยู่ที่ หนึ่ง ล้านแล้วนะครับ ไม่มี ไอ ดี ใครให้รีวิว เราก็รีวิว ไอ ดี ตัวเองเลยละกันเนาะ มาดูตัวของร้านค้าก่อนเนาะ นี่จะเห็นว่า ไม่ได้ซื้อแพ็คอะไรเลยนะ แพ็คต่างๆ กระเป๋า สามสิบห้า บาทก็ยังมีอยู่ แพ็คพวกนี้ก็ไม่ได้ซื้ออะไรเลย ทุกสามวันนกอ้วนตัวนี้ก็อยู่อยู่ อันนี้เช็คชื่อ ก็ซื้อแต่ข้างบนนะ ที่เป็นของฟรี Daily Adventure ตรงนี้ผมไม่มีอะไรมายืนยันนะว่าผมไม่เคยเติม ผมเพียงแค่บอกได้ว่าผมไม่เคยเติมพวกนี้เลย อ่า ถ้าคนที่เคยเติม ผมไม่รู้ว่าจะมีตัวเลขอะไรนับไหมนะว่า ตรงนี้เติมไปแล้วหนึ่งครั้ง เติมแล้วสองครั้ง อันนี้ไม่รู้นะ ในส่วนของแพ็กเกจก็จะมีตามนี้เลยนะ นะไล่ค่อยๆไล่ดูไป เอาข้ามไปอันหนึ่ง ส่วนมากผมก็จะเติมนี่แหละ เติม Black Dia เอาเหรียญออกไปขายเนาะ อ่า คราวนี้มาดูอุปกรณ์ที่ติดตัวนะ ก็จะเห็นว่า มีอุปกรณ์ก็ปลุกพลังดังที่เห็นด้านซ้ายมือเลยเนาะ แล้วก็ตีบวกยังไม่ถึง ยี่สิบ นะ ผมยังตีไม่ถึง แล้วก็มีอุปกรณ์ที่ทำเอาไว้เนาะ อันนี้ก็จะเตรียมเอาไว้เปลี่ยนแหละ รองเท้าตัวนี้ก็เพิ่งได้มา ถ้าเกิดว่าได้มาอีกสักอันนึงก็อาจจะลองตีบวกดู ถ้ามันเกินก็จะเปลี่ยนแทนตัวนี้แหละ เอาไปใช้ ส่วนของแหวนนี่ก็มีการเก็บไว้อยู่ เอาไว้ทำปลุกพลังเพิ่ม ตัว status ตาม master ที่มีเนาะ อ่า ทีนี้มาดูอะไร ดูพวก อะไรดี พวก อ่ะ เขตแดนมิติ อ่ะ ดูกันว่า มีการเติม ในส่วนของ part อะไรไหมนี่ก็ไม่ได้เติมเนาะ ไม่ได้เติม part อะไรเลย เนี่ยก็ไม่ได้เติมนะ แล้วก็ตัวสุดท้ายโนอา อันนี้ไม่ค่อยได้ลงอ่ะลงแค่ทำ quest คราวนี้มาดู ส่วนของน่าจะพาหนะเนาะก็จะมีอยู่สามตัวนี่แหละ ของตกแต่ง ของตกแต่งตัวนี้สูงสุดก็ทำได้ที่สามดาว สมุดก็ได้มาเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ costume costume ก็มีเท่านี้นะ อืม ในส่วนของฉายาฉายาเพิ่งทำได้หนึ่งร้อยสามสิบแปดอันเนาะพลังต่อสู้ได้มาก็อยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน ในส่วนของอะไรอีก Imagine อ่ามาดู Imagine Imagine สูงสุดตอนนี้คือโทโคโทโคเนาะอยู่ที่ปลุกพลังแปด แล้วก็กินเยลลี่บวกไปที่สามร้อย ส่วนอันนี้ อันนี้ก็ได้จาก quest ส่วนอันนึงรวมได้นะถ้าจะไม่ผิดน่าจะรวมได้ แล้วก็กำลังปั้นยามิขึ้นมาเดี๋ยวจะเอาเยลลี่ให้กินนะแล้วก็เอาไปร่วมทีมใน พี วี พี นั่นแหละ บันทึก สมุดภาพ ก็ไม่ค่อยมีอะไรเพิ่มเติมหรอก บันทึกผจญภัยบันทึกผจญภัย ก็เพิ่งได้ไม่เยอะ ตั้งแต่ที่ราบอันเลกาไปเนี่ยก็ยังไม่เต็มนะ อันนี้ก็ได้ไม่เต็ม ของพื้นเมือง พวกจุดชมวิวอันนี้ แดนล้างโศกเศร้าเดี๋ยว ไปทำ กล่องสมบัติ อ่าก็ แดนเปลือแดนล้างโศกเศร้า episode ในส่วนของ episode ตอนนี้ก็ได้มาเต็มที่เลเวลสามสิบหกเนาะ ตอนนี้พัฒนา ดวงดาวแห่งใจ จิตใจแรกเริ่มนะ ออกมาก็ตอนนี้ติดอยู่ที่ตัว ไดโนเสาร์นะ ถ้าจำชื่อไม่ผิดตรงนี้ก็ อยู่ที่สกูล ผมอัพหมดนะพวกนี้ผมอัพไปหมดเลย จะได้แบบ ไม่ต้องมาคิดมากอัพในภายหลัง เนี่ยอันนี้ผมจะอัพอัพไปหมดละ ตรงนี้ก็ติดอยู่ที่ตัวนี้ไม่รู้ชื่อในตัวใหม่มั้ง จิตใจแข่งขัน อ่าเหมือนเดิมนะ ถ้าพอเข้าไปอัพได้ผมก็จะเข้าไปอัพพวกนี้ แล้วก็อัพอัพออกไป ตรงนี้ผมจะอัพกระจายกระจายเป็นขั้นๆไปนะ เพราะว่าในขั้นที่สูงขึ้นเนี่ยจะเห็นว่ามันจะใช้ตัวเนี้ยเพิ่มขึ้น ตรงนี้ใช้ที่ห้าสิบห้าละ ส่วนตรงนี้ ใช้ห้าสิบห้าอยู่ที่ในระดับเดียวกันนะ ตรงนี้ก็ห้าสิบห้า มันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอ่ะ ตรงพวกนี้ในระดับที่ใช้มา มันก็จะอัพไปให้มันเท่าๆกัน เตโต้ เตโต้นี่ก็ มีบางอันหน้ากวางก็ยังไม่ขึ้น หน้าช้าง ไม้กางเขน ใบหน้าพวกนี้ก็ยังไม่มี แต่ผมต่อครบทุกอันนะ ผมต่อครบหมดทุกอันแล้ว คือต่อเต็มทุกอันเลย ฟูเนีย มาดูฟูเนีย ฟูเนียอยู่ที่เลเวลแปดสิบสองนะ ตอนนี้ เท่านี้แหละ มีอะไรให้ดูอีกไหม ก็ ไม่น่าจะมีแล้วเนาะ อ่า ทีนี้บางคนอาจจะอยากดูกระเป๋าตังค์ อ่า กระเป๋าตังค์เนาะ อันนี้คือกระเป๋าตังค์ที่ผมใช้อยู่นะ ผมใช้มาตั้งแต่ตอนเล่นเกม เอ สาม แล้ว ตรงนี้ Initium จะมีประวัติซื้อขายย้อนหลังให้ดูอยู่ ตรงนี้ เอ็น เค เอ เนี่ยผมก็มีการเอาออกมาขายแหละ ก็จะมีประวัติซื้อขายตรงนี้ นี่ เอ็น เค ที เนี่ยไม่มีการซื้อขายมันก็จะว่างๆแบบนี้แหละนะ อ่า เดี๋ยวคราวนี้ อ่ะ เดี๋ยวลอง เผื่อว่าใครบางคนแบบว่า เออ เอากระเป๋า ไก่ๆมาหลอกหรือเปล่าอ่ะ เดี๋ยวถอนออกมาให้ดู ผมว่าจะถอนได้อยู่นะ ตรงนี้ จะได้สักสองเหรียญ สามเหรียญถึงไหม ไม่ถึง โอเค ตกลงถอนไปเลย อ่า เนี่ย ก็จะเห็นว่าขึ้นมานะ สองเหรียญเข้ากระเป๋ามานี่ อ่า รีเฟรชหน่อย อ่า เนี่ยมาละ สองเหรียญ ก็แสดงว่ากระเป๋าเนี่ยผมใช้กับ ไอ ดี นี้จริงๆนะ เพราะเป็นกระเป๋าที่ผมใช้ ในเกมของค่ายนี้แหละ ก็ตอนนี้พลังต่อสู้อยู่ที่ หนึ่งล้านสามร้อยเก้าสิบสี่ เนาะ อ่า ในส่วนหนึ่งที่ช่วยเพิ่มได้ ก็จะเป็น skill ใน passive พิเศษ ผมมีเลือดอันนึงแล้วก็ต่อสู้อันนึง ผมตั้งใจทำที่เอาไว้เป็นในลงชุดของ พี วี พี นะนี่ ชื่อ deck พี วี พี ตอนนี้ จะเป็นยังไงกันบ้างครับ ผมสามารถขึ้นถึง หนึ่ง ล้านได้นะ โดยเติมเฉพาะแพ็กไดอาเท่านั้น สำหรับเพื่อนๆทุกคนที่ไม่ว่าจะเติมมากเติมน้อยหรือไม่ได้เติมอะไรเลยก็ผมคิดว่าสามารถมาถึงที่พลังต่อสู้ หนึ่ง ล้านได้นะครับ สู้ๆเขานะครับ ก็จบการรีวิว ไอ ดี ตัวเองเพียงเท่านี้เนาะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ